ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยสิ่งที่เราควรรู้เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจ
ครับ อืม
ไม่ผิดพลาดตั้งแต่แรกก่อนที่จะเดินเข้าคูหาไปเนี่ย
อืม อืม
เราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับ
อ่ะ
เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นั่นก็ทางกกตเนี่ยเขาก็ได้งบประมาณไปจัดทำตั้ง 6,000 ล้านนะ ก็มาดูกันแล้วกันนะบัตรเลือกตั้งนะครับบัตรสีม่วงนะครับก็เป็นบัตร
บัตรสีม่วงมันมี 2ใบนะสีม่วงกับสีเขียวนะ
มี2 ใบ สีม่วงกับสีเขียวนะ
อืม
บัตรเลือกตั้งสีม่วงเนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
เลือกคน
เลือกคนเลือกคนที่รัก
อ่า อ่า
ส่วนบัตรสีเขียวเนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ
ปาร์ตี้ลิสต์เลือกพรรค
ที่ใช่
อืม
ก็ไปดูแล้วกันบัตรสีม่วงก็จะมีเบอร์ของผู้สมัครใช่ไหมแล้วก็มีช่องให้กาแค่นี้เองดูเบอร์ของผู้สมัครในเขตเราให้ดีแล้วกันคุณจะเลือกใคร
อืม คือเบอร์ผู้สมัครกับเบอร์พรรคเนี่ยในแต่ละเขตอาจจะไม่ตรงกันถูกไหม
ไม่ตรงกันไม่
อืม
ดูให้ดี
ดูให้ดีๆนะฮะ
ดูให้ดีไปดูหน้าคูหาเลือกตั้งของท่านนะฮะมันจะมีบอร์ดแปะอยู่
ดูให้ดีๆนะครับ
ดูให้ดีนะครับ บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อก็จะมีเบอร์มีโลโก้พรรคใช่ไหม
อืม
มีชื่อพรรคแล้วก็มีช่องให้กา
ครับ
อันนี้ก็ดูให้ดีเหมือนกัน
ดูชื่อพรรคดูโลโก้ให้ตรง
ใช่ใช่นะ
นะฮะส่วนแบบแบ่งเขตก็คือเลือกคนเนี่ย
เออ
ดูเลขให้ถูกดูให้ดีๆก่อนจะเข้าคูหา
เออ เออไปจำมาไว้เลยว่าเฮ้ยเลขอะไรละกานั้นเพราะเขาไม่มีโลโก้ไม่มีรูปไม่อะไรให้เรานะเออเออ
อืม อืม เอาหน้างานนะอย่าเพิ่งท่องไปจากบ้านทั้งหมด
อ่า
ต้องไปดูนะก่อนเข้าคูหาเช็คดีๆนะ
อันนี้มันเป็นบัตรเลือกตั้งของเยอรมันนะ
ครับ
คือแบบคือ
อ๋อใบเดียวใช่ไหม
เยอรมันเนี่ยเขาเลือกแบ่งเขตเหมือนกันกับแบบ
กับปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
ปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
อ่า
เขาจะมีสองฝั่ง
แต่มันอยู่ในใบเดียวกัน
อยู่ในใบเดียว
อือฮึ
ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมเป็นชื่อ
ไม่เห็น
เหมือนเป็นชื่อคนอ่ะเป็นอันเนี้ย
ฝั่งซ้ายเป็นชื่อคนเดี๋ยว
เป็นสสเขตใช่ไหม
เป็นชื่อเป็นชื่อคนแล้วก็ชื่อพรรค
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยน่าเป็นชื่อพรรค
เป็นชื่อพรรคเนี่ยมันตรงกัน
เห็นไหมเขาจะเอาจับคู่กันเลยถ้าสมมุติว่าพรรคเนี้ยส่งทั้งปาร์ตี้ลิสต์และส่งทั้งสสเขตเขาจะจับคู่กันไปเลย
อ่า อืม ว่าคนเนี้ยมาจากพรรคนี้นะมันจะอยู่ตรงกัน
เออ เออ
ส่วนพรรคไหนที่ไม่ได้ส่งลงสสเขต
สสเขตเขาจะเว้นไว้
ก็จะมีแบบชื่อพรรคในฝั่งขวาง่ายดีนะ
ก็เข้าใจง่ายดีนะคือแบ่งเป็นสองส่วนแต่ไม่แบ่งสองใบ
อืม แล้วก็ให้เลขตรงกัน
เออ
ผู้สมัครของพรรคเนี้ยในไม่ว่าจะเขตไหนก็ตามอ่ะ
เออ
จะเลขเดียวกันกับเลขของพรรค
ก็ตรงกันเนี่ยเขาก็วางให้เราตรงกันอย่างเงี้ยเราก็จะง่ายเราก็ไม่สับสนว่าสมมติเราตั้งใจจากบ้านแล้วว่าเราจะเลือกพรรคเนี้ยทั้งคนทั้งพรรคอ่ะ
อืม ใช่ อืม
ก็อยู่
มันจะได้อยู่ในลายบรรทัดเดียวกันซะ
แต่ของเราก็ไปดูให้ดีแล้วกันครับเพราะว่าก็อย่างที่อาจจะเห็นข่าวผ่านตากันบ้างอะไรเงี้ยว่าบางทีเอกสารที่เขาแจกแจงให้เราดูว่า พรรคไหนเบอร์อะไร มันก็มีข่าวกันมาบ้างว่าอาจจะมีการพิมพ์ไม่ชัดหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาก็แก้ไขให้เราแล้ว
อ๋อแก้ไขให้แล้ว
ใช่ไหมเห็นไหม
เป็นแบบเป็นสีเลย
เห็นไหมมันสีซีดนะเขาก็ไปแก้ไขเป็นสีให้เราแล้ว เห็นไหม ดูกันให้ดีแล้วกันก่อนที่จะเข้าคูหานะครับเขาก็ชี้แจงว่า
อืม แก้แล้วนะแก้แล้ว
ตามที่มีข่าวนะว่ามันมีการ
ครับ
สีไม่ชัดสีอะไรเขาก็แก้ไขให้แล้วนะ
เออ
โปรดเชื่อมั่นเราได้เราว่าเราสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย นะหรือแม้แต่แบบแบ่งเขตใช่ไหม
อืม
เอกสารที่เขาให้ข้อมูลเราเนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีการตีช่องผิด
อืมอืมดูดี
ก็ดูดีๆแล้วกันนะเฮ้ยอันนี้เขตผมด้วยนะเนี่ย
ๆอ้าวแถวบ้านคุณนะเนี่ย รูปซ้ายเนาะก็อ๋อเขาตีเนี่ยเขาตีบรรทัดผิดคือชื่อพรรคของอันบนมันต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหม
รูป นั่นนะทางขวานั่นนะถูก
อันนี้ถูกใช่ไหมฮะก็คือ
ชัดเจน
จะประกอบไปด้วยรูปคนรูปผู้สมัคร
เออ
หมายเลข
เออ
แล้วก็ชื่อ
เออ
นามสกุลแล้วก็พรรค
ก็ตีช่องให้มันอยู่ใน
แล้วก็จบแล้วก็ค่อยไปขึ้นไปอีก
คอลัมน์หนึ่งอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่นี้เขาคงแบบเผลอเคาะลงมามั้งหรือยังไงมันแบ่งช่องกันัได้ยังไง
คอลัมน์หนึ่ง ม นอาจจะเป็น human error to be fair
หรือแม้แบบดูให้ดีนะ
ชื่อกับหน้าตรงกันไหมใช่ไหมอ๋ออันนี้ของที่อังกฤษ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้เขาเลือกตั้งล่วงหน้าไงเขาประกอบแล้วเขาก็เห็นไงว่าแบบ
อืม
เฮ้ยจริงๆแล้วนะคุณเอกภพหงสกุลเนี่ยเขาจริงๆแล้วเขาหน้าตาอย่างนี้นะ
อ่าฮะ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 
แต่ไอ้ช่องที่ผิดอะมันอาจจะมีการสลับรูปไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคงแก้ไขแล้วแหละ
อ๋อ เนอะ
หรือบางทีแบบอาจจะเผลอ
อ๋อชื่อพรรคผิด
นิ้วลั่นไปบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ
เขาไม่มี audit เหรอ
ก็มันเยอะเอกสารมันเยอะ
แต่อันนี้มันพิมพ์หนึ่งครั้งแล้วก็ปริ้น
นิ้วลั่นนะนิ้วผม
ก็นั่นคำถามผมแบบไม่มี audit เหรอไม่มีบรรณาธิการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
โอเคมันเป็นแค่การตั้งคำถามของคนทำงานฝั่ง production อย่างเราว่า ขนาดเราโอเคโอเคอ่ะเรา to be fair คนทำงานฝั่ง
To be fair
production อย่างเรา
ใช่ครับ
คือมันก็มีที่แบบหลุดลอดออกไป
ใช่ to be fair
พิมพ์ผิดมั่งอะไรมั่งในการแบบใส่ตัวหนังสือในวิดีโอหรือแบบแม้กระทั่งโพสอะไรไปเนี่ยตัวหนังสือผิด
คาดว่าพอเขาได้เห็นแล้วเขาอาจจะแก้ไขแล้วมีเวลาทันล่ะ
แต่ก็ยังไงก็ดูกันให้ดีๆนะฮะ
อันนี้เป็นข่าวที่เขาแบบแชร์กันนะว่าแบบในหนังสือผมมีนะที่เขาส่งไปรษณีย์มา
เอามีตัวอย่าง
เนี่ยเล่มเนี้
อันนี้คือส่งมาที่บ้านคุณ
ย ใช่
ปัญหามันคือยังไงอันนี้นะฮะเล่มนี้ส่งมาที่บ้านพี่กัน
ก็มันมี มัน มีกระแสว่าแบบมันหน้า21ถึง28แล้วมันหายไป
อ๋อของคุณมีนี่
ของผมมีครบเลยผมไม่มีปัญหาอะไร
คือหน้า21ก็คือ
รวมไทยสร้างชาติถึงหน้า 28 23เป็นรวมใจไทย 23เสรีรวมไทย 24 ประชาธิปัตย์ 25 พลังธรรมใหม่หน้า 26 เป็นเพื่อไทยหน้า 27 เป็นทางเลือก
ใหม่โอเคของคุณครบนะ
ครบ เขาบอกว่าอันนี้มันเป็น fake news นะ
อืม
ไม่ต้องไปเชื่อนะเขาออกมาชี้แจงแล้วอะไรอย่างนี้นะโอเค
อืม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  อ่าฮะอ๋อโอเค fake news fake news โอเค
โอเคนะ
to be fair to be fair
ก็ to be fair นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะอ้าว อะไรอันนี้ คุณ
คุณต้นกล้า
เนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปเขาก็โพสต์นะใน Twitter ว่ากกต.แจ้งมาแล้วครับว่าอันเนี้ยข่าวเนี้ยคือ fake news เนี่ยหนังสือเดียวเล่มอันเดียวกันเลยแล้วก็จะดำเนินการกับผู้ไม่ประสงค์ดีด้วยนะครับ
อ่า อ๋อแต่คุณต้นกล้าเนี่ยเขาไปลงพื้นที่แล้วก็ดันไปเจอเล่มที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เขาเจอเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยตรวจสอบอีกสักรอบไหมอะไรเงี้ยเออ
สักทีดีกว่าเผื่อมันมีหลุดรอดไป
เออ
อาจจะเป็นความแบบ error บางอย่างของการจัดพิมพ์ก็ได้
เออ เอออะไรอย่างนั้น
ไม่ได้ blame กันนะแต่แค่บอกว่าเฮ้ยก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็แก้ไข
ไม่เป็นไรก็ไปดูกันหน้าคูหาแล้วกันครับ
อยู่ดีๆก็เปิดมาเจอหน้านี้
อ่า อ่า ไป
โอเคโอเคเก็บเล่มนี้ปกติดีนะครับ confirm ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้พวกเรานะครับมั่นใจในกระบวนการความยุติธรรมในการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าเราก็มั่นใจที่เขาจะดูแลรักษาให้เราเป็นอย่างดีนะครับ มี to be fair ไหม <laughs>
เอ้ย ผมหน้าที่ของผมคือต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายฮะ
ครับผม
เขาอาจจะแค่ mark ไอ้รูปเมื่อกี้เขาอาจจะแค่ mark เอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า
อืม
นี่นะ
อืม
คือตู้นี้เช็คแล้ว
อืม
ฉันทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเช็คแล้วอะไรอย่างนั้น
ใช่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  ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า เขาจะได้ไม่งงอ่ะเขาจะได้เป็นการมาร์คสัญลักษณ์ใครจะมาแบบแหมปิดได้แค่นี้ก็รู้
ผม ใช่ผมรู้สึกว่าโดยสามัญสำนึกของคนเนี่ยแค่นี้มันจะคิดได้ให้แบบให้ยังอยู่ในพื้นฐานสามัญสำนึกที่เข้าใจได้อะ
อืม อืมอืมอืม
ก็คือว่าทำเป็น mark เอาไว้
อืม
ว่าตู้เนี้ยเช็คแล้ว
อืมอืม
เพราะโดยสามัญสำนึกของคนก็น่าจะพอดูออกว่า
อืม
เทปกาวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในการโจรกรรม
อืมใช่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 
หรืออะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่เขามาคอยคุมเข้มเห็นไหม
มัน เพราะฉะนั้น พี่เขามาเช็คว่ามาติดสัญลักษณ์ไว้แล้วนะว่าอันนี้เช็คแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ
เออ ครับผม อืม
เพราะว่าคงไม่มีใครคิดว่าจะไอ้กากบาทเนี้ยมันจะไปป้องกัน
อืม
ของหายได้หรอก
อืมนะ
เทปกาวแค่นี้เอง
อ่ะ ครับ
กันไม่ได้หรอกไม่มีใครคิดหรอก
เอาเป็นว่าอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ
8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเดี๋ยวด้วย
รถติดอะไรยังไงไปถึงคูหาไปถึงเขตหน่วยเลือกตั้งทันก่อน 17 นาฬิกาเนี่ยยังได้สิทธิ์เลือกอยู่นะ
คือถ้าไปถึงก่อน
อ่า เออ
17แล้วต่อคิวแต่ได้กาตอน
เออ
17:10 เนี่ย
อ่า
จริงๆคือยังแต่ต้องไปลงชื่อให้ทัน
ยังได้อยู่ ไปรายงานตัวทันอ่ะ
นะ
อะไรเงี้ยยังได้อยู่นะ
เผื่อเวลากันดีๆครับ
ครับ
เรื่องการเดินทางเนาะ
เกรงว่ารถจะติดกันนะครับ
หน้าคูหา ไปเช็คดีๆด้วยนะครับคนไหนเบอร์อะไรที่เราจะเลือกเช็คดีๆเพื่อความชัวร์นะทั้งชื่อคนชื่อพรรคเลย
ครับ
มันไม่ตรงกันนะ
ครับ
ไปดูดีๆ
ครับ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกัน
อืม
เยอะๆนะจ๊ะ
ครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะ
ฮะ
การเลือกตั้งเนี่ยก็สำหรับใครที่ยังอาจจะยังแบบไม่มั่นใจ ว่าจะไปดีไหม
อืม
ยังไม่รู้จะเลือกใคร
อืม
หรือแบบไปเลือกก็เหมือนเดิมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากให้ไปครับไม่รู้จะเลือกใครยังมีเวลาหาข้อมูล
อืม
ไม่คิดว่าจะไปลองเปลี่ยนใจดูไปใช้สิทธิ์ของตัวเองครับไปใช้สิทธิ์ในการเลือกของตัวเอง
อืม
ที่มีอ่ะนะ
คือมันเป็นสิทธิ์ที่จับต้องได้ที่สุดแล้วของเราอะ
อืม
ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ก็คือไปใช้สิทธิ์ในการเลือก
อืม
ตัวแทน เข้าไปทำหน้าที่ในสภานะในการบริหารประเทศนะครับใช้เลยครับสิทธิ์ของตัวเอง
อืม อืม อืมไปใช้สิทธิ์ของตัวเองครับ ยังมีเวลาให้ตัดสินใจยังมีเวลาให้หาข้อมูลเลือกคนที่คุณคิดว่าเขาเหมาะสม
อืม
เลือกคนที่คุณคิดว่าเขาใช่
อืม
ส่งพลังเล็กๆของคุณเนี่ย ประชาชนแบบชาวบ้านสองชาวบ้านสาม
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
แบบเราเนี่ยมีพลังอันน้อยนิดเนี่ย
<laughs> อืม
แต่แบบการไปเลือกของเราคนนี้มันจะส่งผลครั้งยิ่งใหญ่ส่งพลังของเราให้แบบไปให้ผู้ที่เหมาะสมอ่ะ
คือต่อให้คนที่เราเลือก
อืม
เขาไม่ชนะเข้าไปเป็นสส
อืม อืม
แต่อย่างน้อยเขาก็ได้รับรู้
อ่า
ว่ามีคนเลือกเขาอ่ะอันนั้นก็
อืม
หนทางหนึ่งนะ
อืม
ว่าหากอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ในการบริหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องวิเคราะห์แบบไหนอะไรเราไม่ใช่ช่องการเมืองฮะเรา
อืม ครับ
ไม่เก่งขนาดนั้น
เออใช่
ก็แค่ว่านั่นแหละครับใช้วิจารณญาณของท่านใช้ข้อมูลศึกษาหาข้อมูลเนาะแล้วก็
ใช่ครับ อืม ครับ
คิด ดูว่าอยากเลือกใคร
อืม
นะครับอยากเลือกพรรคอะไรอยากเลือก
อืม
ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนไหนที่อยู่ในเขตของท่าน
อืม ครับ
สิทธิ์เป็นของท่านแล้วครับโอ้ย เหนื่อย
จบช่วงดีกว่าจบ
โคตรเหนื่อยเลย
เออจบช่วงคุณ
โอ้ยกว่าจะพ้นช่วง
โอ้ย